สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนได้ดูช่อง Mango Thai นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Territorial.io นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ซึ่งเกมนี้เล่นง่ายมากนะครับผม เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าใครมีอาณาเขตมากที่สุด คนนั้นจะเป็นผู้ชนะนั่นเอง และต้องเหลือแค่หนึ่งเดียวด้วยนะ ซึ่งเริ่มมาแน่นอนแล้วผมต้องมีอย่างน้อยสัก100ประเทศเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศนี้ก็คือเป็นประเทศของบอทนะ ก็คือเป็นทั้งบอทแล้วก็เป็นทั้ง คนธรรมดาที่มาเล่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะพยายามตีแถวเกาะ เพราะเกาะอันเนี้ยมันถือว่าดีมาก เพราะสามารถเชื่อมทางนู้นได้เชื่อมทางนี้ได้นะ สิ่งที่ดีมากๆนะครับผม โอเคครับผมว่าแล้วผมจะตีแถวเกาะปุ๊บ ผมจะเป็นพันธมิตรอะไรกับประเทศต่างๆนะ เหตุผลก็คือเพื่อให้ ประเทศอื่นนะผมมาตีของเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเองเราก็จะต้อง เป็นพันธมิตร ซึ่ง แม้ว่าเราเป็นพันธมิตร แต่ประเทศอื่น ที่เป็นพันธมิตรกับเราก็สามารถตีเราได้ด้วยนะครับผม ซึ่งผมเรียกว่าการหักหลังนั่นเอง พื้นที่ผมก็อยู่อันดับ 11 นะ มี 41,418 เอเคอร์เอง ซึ่งผมจะเรียกว่าเอเคอร์นะพื้นที่เป็นหน่วยเอเคอร์แล้วกัน เอาเขาจะเรียกว่าเป็น 41,000 หน่วยก็ได้จะเป็นเอเคอร์ แต่ผมจะเรียกเอเคอร์ อะไรเพราะว่ามันเป็นพื้นที่อะ <laughs> เรียกเอเคอร์อะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะแถวเกาะเล็กๆนะเพื่อจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ผมเห็นฝั่งนึงทหารฝั่งนึงมือเยอะมากนะ ทหารฝั่งนึงทหารค่อนข้างเยอะเลยนะ แบบเยอะมากๆกันเลย แต่ถ้าเราหาห้องช่องโหว่ได้สักจุดหนึ่งเนี่ยก็สามารถตีได้ แล้วผมเห็นทหารเดินแถวนั้นน่ะ ซ้ายสุดมีแค่400,000 คนเอง เฮ้ย ออตโตมัน เฮ้ย มันน่าสนใจ เป็นพันธมิตรก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ มันหักหลังกันอยู่ดี เนี่ยผมแล้วไอ้ออตโตมันนะ โอ้โห ออตโตมันเหลือแค่1,000 กว่าละ แล้วผมก็ตีให้มันเหลือศูนย์สลายตีไปเลยแล้วไม่ต้องเหลือนะ เดี๋ยวออตโตมันจะเพิ่มทหารนะ ผมอัดออตโตมันทิ้งนะ เรียบร้อย ออตโตมันอะไรเนี่ยตอนแตกกันมานะ อ้าว ฝั่งนู้นแตกแล้วเหรอ เอาโดนใครบุกกันเนี่ย อ้าว ไม่นะ 400,000 กว่าคน เอ้ย 400,000 กว่าคน 400,000 กว่านะ 400,000แล้วสุดท้ายได้มา400,000คนคืออาหารที่เห็นเนี่ยก็คือเห็นอยู่5 ล้านนี่คือทหารนะ เอาจะเรียกว่าเป็นทหารแล้วกัน ทหารแล้ว6 ล้าน7 ล้านคนแล้วก็ตีกันนะ มันเราส่งทหารไปสายของคนมาสู้รบกับเขาอะไรประมาณนี้คือทหารนะ ทหารนี่มีเยอะยิ่งดีนะเขาจะได้สู้ได้เปรียบกว่านะ ทหารมีน้อยนี่ โอกาสสูงมากที่จะโดนคนอื่นที่มีทหารมากกว่าตีแตก นะฮะอาจารย์ผมต้องหักหลังคนนี้ต้องเอาพื้นที่เขาคืนมาเอาพื้นที่ นี่คือปกติมากๆอะ ซึ่ง ผมจะตียังไงเนี่ย รู้สึกว่าทหารผมได้แค่200,000แต่ว่าคนอื่นเขาได้ หลายล้านผมต้องอัด ที่ใส่เข้าไปให้ได้ประมาณ1 ล้านนะ ผมมีทหารประมาณ2.7 ล้านนะ3 ล้านแล้วนะผมเอาทหารประมาณ3 ล้านกว่านะไปตีเนี่ย ไม่นะไม่นะไม่นะสีชมพูเขาตีผม ไม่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 สีชมพูตีผมไม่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  ตายแล้วตายแล้วไม่นะทหารผม ไม่นะไม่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  ไม่นะชมพูก็ตีผมโอ้โหชมพูมีอยู่20 ล้าน เขาตีผมด้วยไม่ก็ทหารผมไม่เหลือแล้วเหลือแค่50,000เงินที่เหลือแค่17,500 เอเคอร์ เดี๋ยวพื้นที่มันลดลงวะ จะบอกเขาเอาทหารมาส่งไปตีแถวนั้นเหรอแล้วเกาะผมเหรอ ไม่นะทหารผมเหลือสูแค่ไม่ถึง50,000 my god my god เอาไงดีเลยคราวนี้ ผมว่าแพ้แน่ๆเลย การที่จะแพ้ผมต้องสู้ให้มากที่สุดที่จะทำได้ผมจะแพ้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมีเกาะเกาะหนึ่งผมจะสร้างเกาะเกาะหนึ่งให้เป็นที่เล็กๆนิดหน่อย เพื่อจะเอาที่นั่นแหละ ผมสร้างไปเกาะเกาะหนึ่งดีกว่า อย่างน้อยถ้าเขารู้ผมอยู่ไหนเขาก็จะตีผมใช่ไหมแต่ก็ยื้อได้เวลาอยู่ยื้อได้อยู่อ่ะ พอยื้อได้อ่ะ อาจจะพูดไม่ได้แต่ผมก็จะยื้อผมไว้แหละ เนี่ยแล้วก็ยื้อตามเกาะไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วเขาไม่รู้นะแต่ว่าเกาะก็มีน้อยมากๆอ่ะ เอ้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพื้นที่ผมแค่345 เอเคอร์ เดี๋ยวว่าเป็นสีชมพูแล้วเหรอ อ้าวเป็นสีชมพูสีส้มไม่ได้ไปแล้วไม่ พื้นที่เกินผมเดินทางที่400 กว่าคนเองมันน้อยมากเลยอะ ว้ายยอมแพ้ดีกว่าผมยอมแพ้ดีกว่านะ สู้ไปก็ไม่มีเหตุผลแล้วนะว่าขนาดทหาร ขนาดพื้นที่ที่น้อยที่สุดยังตุยไม่ได้ อันนี้คือรอบที่สองนะ นี่คือเป็นแบบของอเมริกานั่นเอง ซึ่งผมก็จะ มาตีดูนะซึ่งก็จะมีหด5สีแล้วกันนะในมือก็คือ เอาง่ายๆนะถ้าสีเดียวกันเนี่ยผมอยู่สีดำทำไมถ้ามีคนหนึ่งที่สีดำเหมือนกันเนี่ย ก็ถือว่าเราเป็นพวกกันนั่นเองเพราะฉะนั้นจะมีอยู่5สีนั่นเองก็คือเป็น5เป็น5จากอาณาจักรก็ได้อะ เอ๊ะเหมือนเป็นอาณาจักรย่อยนะก็นี่คือจริงๆ5นี่คือ5อาณาจักรใหญ่นะ องค์สีนี่คืออาณาจักรใหญ่สุด แล้วก็เหมือนเราแยกมาเป็นอาณาจักรย่อยๆนะมันจะต้องตีหลายจุดนะให้แตกให้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีหลายสีนะถ้าตีสีเดียวใช่ไหม สีขาวสีเดียวก็ได้หรือจะตีสองสีก็ได้นะตีแบบสีน้ำเงินด้วยตีขาวด้วยตีให้หมดเลยนะ ซึ่งแน่นอนนะผมถ้าสีดำเหมือนกันเนี่ย เราจะตีกันไม่ได้นะเพราะมันอยู่พวกกันไงเพราะเราอยู่พวกกันเราตีไม่ได้อยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นถ้าสีดำก็คือเราตีไม่ได้นะแต่ถ้าสีอื่นตีได้เลยนะ เราสามารถผูกพันธมิตรกับสีอื่นได้ด้วยแต่ถ้าสีอื่นเขาไม่ผูกกับเราก็ ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ผูกก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้า โดนตีขึ้นมาก็เรียบร้อยแล้วแตก ซึ่งผมพยายามจะผูกพันธมิตรแล้วก็พยายามจะ ตีด้วยนะผม ไม่รู้จะตีได้หรือเปล่านะ วันนี้ผมพยายามจะตีขึ้นนะเพื่อให้พื้นที่เนี่ยมากกว่าเดิมนะเพื่อให้จะสามารถ เรียกว่าอะไรนะ เพิ่มทหารได้อย่างรวดเร็วนะตอนนี้ผมโดนสีเขียวตีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะเขียวมันตันขึ้นมาตอนนี้ ทหารผมเหมือนจะลดลงด้วยแล้วพร้อมกับ ไม่นะไม่นะพื้นที่ก็ลดลงเหมือนกันโดนสีเขียวตีนะ สีเขียวทหารเขามีเยอะด้วยนะ ตอนนี้ผมเหลือทหารน้อยมากๆเหลือแค่ไม่กี่หมื่นคนผมว่าแตกกันแน่ นั้นผมขอจบคลิปนั้นเพียงแค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ ว่าแล้วต้องแตก